สวัสดีครับตอนนี้นะฮะเราอยู่ที่บริเวณหน้าโรงแรมบ้านโป่งอินนะครับต้องบอกว่าที่นี่นะฮะจะเป็นสถานที่ที่หนึ่งเลยนะฮะที่มีของกินเยอะมากครับและตอนนี้นะฮะคือผมอ่ะก็ขับรถผ่านมาแล้วผมก็มีความรู้สึกว่าโอ้โหเห็นของกินขนาดนี้นะฮะจะเป็นที่หนึ่งนะครับที่ผมเชื่อว่าใครก็ตามที่อยู่บ้านโป่งเนี่ยอาจจะเคยขับผ่านไปผ่านมาแต่ว่าอาจจะผ่านไปเลย ไม่เคยแวะนะฮะหรือไม่มีโอกาสได้แวะนะฮะดังนั้นนะฮะตอนนี้เนี่ยอยากจะแนะนำนะครับว่าคุณอย่าผ่านไปเลยนะครับ เพราะว่าตรงนี้นะครับถือเป็นอีกจุดจุดหนึ่งเลยนะครับ ที่มีอาหารแบบว่าเยอะมากนะฮะแล้วตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มเนี่ยไล่ไล่แบบไลฟ์สดตั้งแต่ร้านแรกที่อยู่บริเวณแถวแถวนี้เลยนะฮะนั่นก็คือร้านข้าวแกงครับใครผ่านมาแถวนี้ต้องบอกว่าโหยหอมมากเลยนะแล้วตอนนี้เรามาทางมาถึงแล้วนะฮะเราไปดูด้านหน้ากันนะฮะนี่ครับเจ้าของร้านครับสวัสดีครับนี่คือร้านข้าวแกงนะครับเดี๋ยวไปดูด้านในกันดีกว่านะฮะอันนี้ก็จะเป็นจุดที่ ใครขับรถผ่านไปผ่านมาต้องแวะนะครับมีของขายเยอะมากครับ
ค่ะ
เราเริ่มขายตั้งแต่กี่โมงครับ
หกโมงเย็นค่ะ ถึงสี่ห้าทุ่มแล้วแต่แต่กับข้าวหมดก็กลับบ้าน
แต่เท่าที่ว่าผมขับรถผ่านมาส่วนใหญ่ที่นี่คือขายหมดเร็วมาก
ค่ะ
คือลูกค้าตอบรับดีมากเลยใช่ไหมครับเดี๋ยวเรามาดูบ้างครับมีอะไรบ้างครับ
ค่ะ ก็จะเป็นกะเพราหมูนะคะ ทุกวันก็จะมีกะเพราหมูพะแนงหมูนะคะ แล้วก็พะแนงเนื้อทางด้านโน้น
นี่อ๋อมีแยกเนื้อแยกหมูด้วยเลย
ใช่ค่ะ นอกนั้นก็จะเป็นอาหารจะเปลี่ยนไปทุกวันค่ะ
ไหนลองจะให้จะให้พี่ลองตักดูหน่อย
อันนี้พะแนงเนื้อดูนะคะ
เนื้อนะฮะเนื้อนี่อร่อยมากเลยสำหรับคนที่ทานเนื้อเลย
คนบ้านโป่งชอบทานมากค่ะพะแนงเนื้อ
ไหนยกขึ้นมาดูเลยใกล้ๆเลยนะฮะ
นี่ค่ะ
ว้า
นี่พะแนงเนื้อค่ะ
ว
แล้วก็จะเป็นอัน่นี้จะเป็นแกงคั่วหน่อไม้ฟักทองค่ะ
นี
แกงบ้านๆ
บ้านๆคือที่นี่คือจะทำแบบอาหารบ้านๆคือคนตามหาทานแบบนี้นะฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ เป็นมอน
เป็นคนมอญ
คนนครชุมแถวๆนครชุมค่ะ
ก็ต้องพูดว่าเจี๊ยบปึง
เจ๊เปิง
<laughs> อ่ะต่อครับ
อันนี้จะเป็นแกงส้มหน่อไม้ปลาช่อนนานะคะ แกงส้มปลาช่อนใช่ปลาช่อนนาปลาช่อนตลาดเราไม่ได้ซื้อ
ปลาช่อนนาเหรอ
อันนี้จะหาตามแม่น้ำตามทุ่ง
คุณแล้วตรงนี้นะฮะทุกคน
ใช่อันนี้แกงส้มปลาช่อนนาค่ะ
นี่ เป็นปลาช่อนนานะฮะต่อต่อต่อ
อันก็จะเป็นยำรวมมิตรค่ะ ก็จะมีไส้กรอกหมูยอ แล้วก็ ลูกชิ้นหมู
อ่านี่ครับ
ค่ะ อันนี้จะเป็นผัดเผ็ดมะเขือยาวค่ะ
นะครับ
ใส่หมู ค่ะ
ตอนนี้ลูกค้าเริ่มมา
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ลูกค้าเริ่มมานะฮะที่นี่คือแบบว่าอาหารนะครับเขาจะทำแบบว่าเป็นแบบแนวบ้านๆจริงๆนะฮะมีไข่ต้มแบบเดี๋ยวอยากให้หั่นไข่ต้มโชว์จังเลยฮะ
เป็นยางมะตูมพี่ตองค่ะอันนี้จะเป็นยางมะตูมนะคะ เป็นมะตูมเลยตูมเลย
เขาเรียกว่าเป็นมะตูมเลย
ใช่มะตูมเลย
นี่ขอโชว์หน่อย
ได้ค่ะ
นี่ครับทุกคน แต่จะบอกว่าเห็นแล้วฟินมากเลยนะฮะอันนี้เป็นร้านแรกร้านนี่แค่ร้านแรกนะยังไม่ถึงร้านต่อไปเลยนะฮะเป็น Street Food ที่น่าจับตามองเลยนะฮะทุกคนในบ้านโป่งครับโอ้โห
จ้า เดี๋ยวจะเป็นมะตูมนะคะ
ว้าว นี่ฟินขนาดไหนกินกับน้ำปลาใช่ไหมฮะ
แล้วก็จะมีน่องไก่ทอดใช่น่องไก่ทอดของเราจะเป็นชิ้นใหญ่ๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ
ราคาเริ่มต้นแบบจานยังไงครับราคาเนี่ย
ก็ยี่สิบห้าบาทค่ะอย่างเดียวถ้าเกิดเป็นพะแนงถ้าสองอย่างก็จะเป็นสามสิบแต่ถ้าเกิดเป็นพะแนงเนื้อนะคะก็จะเริ่มต้นที่สามสิบห้าบาทนอกนั้นใช่ค่ะสองอย่างก็เพิ่มขึ้นห้าบาท
โอเคครับอ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะไปร้านต่อไปแล้วเดี๋ยวให้พี่พี่ฝากนิดนึงครับว่าเปิดเมื่อไหร่ปิดเมื่อไหร่หยุดวันไหนฮะ
ค่ะ ได้ค่ะก็จะเปิดทุกเวลาเวลาหกโมงเย็นถึงสามสี่ทุ่มนะคะแล้วแต่กับข้าวหมดนะคะก็เปิดทุกวันเว้นวันที่แปดที่เก้าของเดือนนะคะของทุกเดือนจะหยุดสองวันแค่นั้น
ไม่หยุดวันหวยออก
ไม่ค่ะ
โอเคครับผมขอบคุณครับขอบคุณมากนะคะนี้เป็นอีกหนึ่งร้านนะครับต้องบอกว่าที่น่าสนใจมากเดี๋ยวผมจะพาไปดูร้านต่อไปครับนี่แหละคือสุดยอดของบ้านโป่งนะครับทุกท่านครับนี่ครับตอนนี้แม่จะบอกว่าคนเยอะมากนี่นะครับ คนมาทานเยอะมากนะครับเมื่อกี้แบบว่าทานหมดไปล็อตหนึ่งเลยนะฮะ เนี่ยโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูร้านต่อไปนะครับตอนนี้เราอยู่ที่บ้านโป่งอินนะครับฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับจะได้รู้ว่าบ้านโป่งของเรานี่มีอะไรแบบเยอะแยะเลยนะฮะนี่ก็เป็นร้านน้ำปั่นเนาะมาแรงต้องบอกว่ามาแรงนะครับขับผ่านทีไรคนเยอะทุกทีและนี่ก็เห็นว่าคนเยอะมากจริงๆนะทุกคนครับตอนนี้เราอ่ามาถึงร้านนี้ก่อนครับไส้กรอกอีสานเป็นไงบ้างครับเดี๋ยวให้เจ้าของร้านมาแนะนำหน่อยสิบบาทเองเหรอ สิบบาทเองเหรอครับ
สิบบาทครับ
มีรสอะไรบ้างฮะ
ของผมจะมีหมูธรรมดาแล้วก็หมูเปรี้ยวครับ
ไหนเอามาโชว์เอามาโชว์ข้างนอกหน่อยครับอ่ะหยิบมาโชว์เลยอันนี้จะเป็นร้านไส้กรอกอีสานที่บอกว่ามาที่นี่นะครับมีครบหมดเลย อันนี้จะเป็น
หมูธรรมดาครับผม
นี่ครับหมูธรรมดา
ครับ
เอาหยิบมาเลยครับหยิบมาให้หมดเลยครับ จะให้เขาหยิบมาให้ดูเลยนะครับเอามาวางเรียงเลยครับเป็นไส้กรอกอะไรบ้างอันนี้จะเป็นหมูเลยฮะ
เปรี้ยวครับหมูเปรี้ยวครับ
หมูเปรี้ยวสิบบาทนะครับผม
ครับนี่หมูธรรมดา
ตอนนี้เขาก็กำลังปิ้งโชว์นะฮะคือหอมมากตรงเนี้ยเขาจะมีไก่ย่างบางตาลเรายังไม่ถึงร้านตรงไก่ย่างบางตาลนะเดี๋ยวจะเดินไปเรื่อยๆนี่นะครับสิบบาทเองนะครับมาได้เลยมีวุ้นเส้นมีไส้อั่วนะครับมีหมูเปรี้ยวมีอะไรแบบเต็มไปหมดเลยนะครับอยากให้ทุกท่านมาที่ตรงนี้เลยครับหน้าโรงแรมบ้านโป่งอินนะครับผมนะครับแล้วก็มาร้านนี้ฮะคือตอนนี้คือผมอะตั้งแต่จะจอดรถแล้วผมแอบสั่งไว้แล้วครับไม่รู้เขาทำให้หรือยังฮะไหนฮะไหนเอ่ย นี่ครับร้านน้ำปั่นครับต้องบอกว่าร้านนี้คือแบบว่าคนเยอะมากนะฮะต้องรอคิวแป๊บนึงแต่ว่าไม่รอนานเพราะว่าปั่นเร็วนะครับแม่ค้าเก่งนะฮะสวัสดีครับมีอะไรบ้างครับร้านนี้
มีนมสดโอริโอค่ะโกโก้โอริโอ
คือถ้าพูดวันนี้ไม่หมดเพราะว่าเยอะมาก
เยอะมากค่ะ
<laughs> อ่ะโอเคเดี๋ยวมาดูก่อนเมื่อกี้ผมสั่งผลไม้รวมนะฮะที่นี่ผลไม้รวมเป็นยังไงตอนนี้ทำอะไรอยู่ฮะ
อันนี้โกโก้โกโก้โอริโอวิปครีมค่ะ
โอ้ยต้องมีวิปครีมด้วยเหรอนี่มาดูนี้ดีกว่านี่ครับอันนี้แบบเริ่มจะเสร็จแล้วครับคนอันนี้สั่งกี่แก้วครับ
อันนี้สามแก้ววิปครีมแก้วหนึ่งนะคะ
นี่ราคาเท่าไหร่ครับอย่างเงี้ย
อันนี้สามสิบค่ะเพิ่มวิปครีมสิบบาทเป็นสี่
เป็นสี่สิบ
ค่ะ
โอ้ยถ้าเกิดเป็นที่อื่นนี่คือแบบก็ต้องห้าสิบหกสิบแล้วนะใช่ไหมมีวิปครีม นี่นะครับอยู่หน้าโรงแรมบ้านโป่งอินเองนะครับ ใกล้นิดเดียวเองนะครับคุณไม่ต้องไปไหนไกลนะครับคุณอยู่บ้านโป่งนี่มีอะไรทานเต็มไปหมดเลยนะครับเป็น Street Food ที่น่าสนใจมากครับเดี๋ยวเรามาดูต่อฮะนี่ฮะ เดี๋ยวเรามาดูของผมอยู่ไหนก็ไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยกลับมานะครับอันนี้ตอนนี้เขากำลังปั่นให้คนข้างหน้าร้านอยู่นะครับเราจะแบบเดี๋ยวเขาจะหาว่าเรามาแซง นี่นะฮะตอนนี้ทุกท่านมารออ่ารอน้ำกันนะฮะ นี่เลยอ่านี่ครับผลไม้รวมของผมจะมาต้มเต็มไปหมดเลยนี่นะฮะอู้ นี่ครับ ทุกท่านครับอยู่หน้าโรงแรมบ้านโป่งอินนะครับอยากให้มาทานกันถ้าไม่อร่อยไม่มีคนมาต่อแถวขนาดนี้แน่นอนไม่ต้องพูดเลยนะครับเรื่องความอร่อยนะฮะ ที่สำคัญคือราคาอยู่บ้านโป่งนี่ต้องอร่อยแล้วก็ต้องถูกด้วยนะฮะห้ามแพงนะฮะ ถือเป็นของดีเลยนะครับผม นี่ได้ยินเสียงปั่นมาถึงในหูฟังเลยนะฮะ อันนี้ก็จะแบบว่าเน้นกันปั่นให้แบบละเอียดยิบเลยใช่ไหมฮะ นี่ครับเดี๋ยวเราจะกลับมาอีกรอบหนึ่งนะฮะเดี๋ยวให้พี่เขาปั่นไปก่อนนะฮะเดี๋ยวผมจะกลับมาดื่มให้ดูนะฮะให้ทุกคนอิจฉาเล่นตอนนี้นะครับถ้าเกิดคนมาบ้านโป่งอินไม่ไม่ถูกนะฮะฝั่งตรงข้าม ที เอ็ม เค นะฮะและตอนนี้นะครับนี่รอน้ำอยู่แล้วครับ มาซื้อน้ำอะไรฮะ
โกโก้ครับ
โกโก้ครับแล้วเราล่ะ
โกโก้
โกโก้หมดเลยคุณแม่ล่ะครับกินกับลูก <laughs> โอเคครับเดี๋ยวให้คุณแม่รอโกโก้กันไปก่อนนะฮะ อ้าวครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเดี๋ยวมาอันหนูเอามาให้เหรอคะขอบคุณครับเดี๋ยวไปจ่ายตังค์นะโอเคครับแป๊บนึงนะนี่ฮะตอนนี้เรามาถึงไก่ย่างบางตาลแล้วอันนี้เป็นไฮไลท์เลยเดี๋ยวสัมภาษณ์พี่เขานิดนึงนะครับ หอมมากอยากจะบอกว่าหอมมาก ราคายังไงบ้างครับ
ราคามาตรฐานเลยสี่สิบห้าสิบครับ
อันไหนสี่สิบครับ
เป็นช่วงปีกสี่สิบช่วงน่องนี่ห้าสิบครับ
อ๋อโอ้โหนี่ตัวใหญ่มากเลยนะ
ครับน่องใหญ่เลยครับ
ห้าสิบเลยเหรอครับ คือจะบอกว่าทุกคนคือใครอยู่แถวๆนี้นะหอมมากนี่คือหน้าร้านเขาครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ดู มันหอมจริงๆนะฮะคือแบบว่าขับรถผ่านไปผ่านมานี่คือทำให้รู้สึกว่ารักบ้านโป่งเลยนะ
ป้ายบักเคน
นี่ไก่ย่างบางตาลนะครับดังนั้นใครอยู่บ้านโป่งนี่จะรู้กันดีเลยนะครับว่าไก่ย่างบางตาลถือเป็นของขึ้นชื่อ
อันนี้ชื่อบักเคนด้วย
บักเคนต้องมีคำว่าบักเคนด้วยเพราะว่าการหมักจะมีความเป็นพิเศษมากขึ้นใช่ไหมฮะ
เครื่องใส่เครื่องเต็มที่เลยครับเครื่องเยอะ
อ๋อ เอาจริงทุกคน
ทานทุกวันเลยครับ
คือหอมมากนะฮะ อันนี้เป็นลูกค้าประจำปะครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวให้ลูกค้าบอกดีกว่าว่ามาซื้อกี่รอบแล้ว
หลายรอบแล้วครับ
อร่อยจริงไหม
จริงครับ
อ่าโอเคเห็นไหมเขาไม่ต้องเตรียมกันเพิ่งมาเมื่อตะกี้เลยนะฮะแต่ว่าอร่อยจริงนะครับเมื่อกี้ยังเห็นเขาวางแบบว่าเต็มแผงเลยนะฮะ ทุกท่านครับคือ หอมจริงๆนะตอนนี้ผมหิวก็ไม่รู้แต่ว่าผมรู้ว่า มันหอมมากนะครับได้โอท็อปบ้านโป่งด้วยนะฮะโอเคครับเดี๋ยวเรามาถึงร้านนี้ต่อเป็นร้านเมี่ยงปลาเผานะเดี๋ยวให้แม่ค้ามาแนะนำสวัสดีครับ อ่าโอเคครับเป็นไงบ้างฮะถือเลยอ่าโอเคครับเดี๋ยวผมให้
ค่ะ
ราคายังไงบ้าง
ค่ะ ก็ราคาของเรานะคะเน้นที่คุณภาพแล้วก็ราคาถูกด้วยปลาทับทิมอย่างเช่นปลาทับทิมเนี่ยไซส์ก็หนึ่งกิโลกิโล
อืม
สองขีดกิโลสามขีดก็ราคาอยู่ที่ร้อยหกสิบบาทเท่านั้น
ร้อยหกสิบ
ใช่
ปกติมันต้องสองร้อยใช่ไหมฮะ
อันนี้ไม่รู้ แต่คือว่าราคานี้มาตรฐาน
เดี๋ยวให้แม่ค้าเอามือให้แม่ค้าลองเอามือวางกับปลาว่าอะไรใหญ่กว่ากันเอาอย่างนี้ดีกว่าอ่ะทุกคนฮะดู ดูตัวใหญ่กว่ามือมากๆแล้วเมื่อกี้ว่าแม่ค้ามือใหญ่มากแล้วนะ
อัน
<laughs> ตัวร้อยสามสิบครับ
ใช่แล้วก็ร้อยสามสิบเนี่ยจะเป็นปลานิลนะคะ ไซส์หนึ่งโลขึ้นไปเหมือนกัน
อ๋อ หนึ่งโลขึ้นไปส่วนนี้เป็นปลาทับทิม
ใช่ ใช่
เลิศมาก
สำหรับคนที่แบบว่าชอบกินเนื้อแน่นๆก็แนะนำให้เป็นปลาทับทิมหรือว่าใครที่แบบชอบกินเนื้อหวานๆก็แนะนำให้เป็นปลานิล
แล้วมีอะไรให้ไปซื้ออีกครับแล้วซื้อไปแล้วมีอะไรให้ไปบ้างฮะเครื่องเคียง
ชุดเนี่ยเราก็จะมีหมี่แล้วก็น้ำจิ้มแล้วก็มีผัก
ไหนลองจัดเครื่องเคียงให้ผมดูหน่อยสิฮะว่าให้เยอะจริงหรือเปล่าแบบเดี๋ยวหาว่าแบบ โม้เลยนะฮะอ่ะเราตามมาดูเครื่องเคียงกันดีกว่าเขาจัดให้เยอะกันหรือเปล่านะฮะ เมื่อกี้ยังเห็นมีเป็นสิบสิบตัวเลยครับตอนนี้เหลือสี่ตัวแล้วนะฮะเดี๋ยวใครก็จัดเครื่องเคียงดู นะครับน้ำจิ้มต้องอร่อยแน่นอน
อันนี้ต้องบอกว่าใครที่แบบอยากได้รสชาติแบบจี๊ดจ๊าด
อ่า
แซ่บๆอะไรเงี้ยก็แนะนำเลย
คือต้องบอกเลยสำหรับบางคนไม่กินเผ็ดก็จะบอกเฮ้ยไม่เผ็ดจัง
ใช่ก็จะ
แต่ที่นี่รสชาติอร่อยมากผมเคยซื้ออยู่
ก่อนลูก อ่าก่อนลูกค้าจะมาซื้อเนี่ยก็จะบอกว่ารสชาติค่อนข้างเผ็ดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อร่อยแน่นอนครับนี่นะฮะ นี่นะครับตัวละร้อยกว่าบาทเองนะครับคุณกินได้ทั้งครอบครัวนะครับคุณไม่ต้องไปไหนไกลนะฮะโอเคครับวันนี้ร้านเมี่ยงปลานะฮะฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวฝากแชร์กันด้วยนะฮะอ้าวมาถึงร้านนี้บ้างแล้ววันนั้นเคยมาซื้อปลาหมึกครับ สวัสดีครับมาให้เจ้าของร้าน present นิดนึงคุณขายอะไรบ้างฮะ
มีหมึกไข่นะครับหมึกหมึกเอ่อคางหมึกแล้วก็หัวหมึกสาย
อะไรอะไรหมึกนะคางหมึก
ครับคางหมึก
อ๋อ
คางหมึกยักษ์นะครับ แล้วก็เอ่อหัวหมึกสาย เอ้ยหัวหมึกกระดองนะครับ
กระดอก
แล้วก็หมึกไข่หมึกกล้วยนะครับหมึกแล้วก็จะมีไข่หมึกล้วน แล้วก็หมึกกระดองครับ
นี่ครับคือร้านนี้เขาสะอาดมากนะฮะเขาจะมีแบบพลาสติกปิดคลุมเอาไว้หมดเลยนะครับเพื่อไม่ให้ฝุ่นเข้าแล้วมีอะไรด้วยฮะ
อันนี้คืออันนี้จะมีเป็นแค่บางวันนะครับ เป็นพวกปูยำปูผัดปู
คือวันไหนโชคดีได้กิน
ใช่ครับ
<laughs> แต่เราเปิดให้ผมดูหน่อยติว่าเป็นยังไงมั่งหรือว่าซีนมาเรียบร้อยแล้วอ๋อเป็นยำปูม้าเขายำมาเรียบร้อยเดี๋ยวห่างๆนิดนึงนะครับอ่าดูนะฮะทุกท่านอันนี้ยำปูม้าเท่าไหร่ครับอย่างเงี้ย
อันนี้แปดสิบบาทครับ
แปดสิบ
ครับกล่องละแปดสิบบาท
โอ้โหที่แปดสิบเองเหรอไหนเอาจริงๆเขาให้เยอะมากเลยนะฮะ
อันนี้จะเป็นผัดนะครับ
อันนี้เป็นอะไร
อ่าผัดเป็นผัดปูนะครับ
อ๋อเป็นอะไรนะเขาเรียกว่าผัดอะไรนะผัดปูผงอะไรได้ผงอะไรอ๋อขึ้นช่ายธรรมดา
อ่า อืม ผัดต้นหอมใช่ใช่ครับ
อ๋อ แล้วอย่างนี้เท่าไหร่ครับอย่างนี้
แปดสิบบาททุกอย่างเลยครับ
แปดสิบบาททุกอย่างนะครับคุณรับรองว่าแบบเยอะมากนะฮะแล้วเขา packing แบบแพ็กเกจเขาทำอย่างดีเลยนะครับผมน่าทานมากนะครับเคยมาซื้ออยู่น้ำจิ้มเขารสชาติเด็ดมากนะฮะนี่นะฮะโอเคครับขายทุกวันไหม
ขายทุกวันครับ
ไม่มีวันหยุด
ก็จะหยุดก็จะหยุดก็จะจะมาแจ้งเกเอ่อ
ถ้าหยุดก็คือถ้าหยุดก็คือหยุดแล้ว <laughs> ใช่ไหมครับ
ประมาณวันเสาร์วันศุกร์เสาร์ครับจะหยุด
โอเคครับดังนั้นนะฮะตอนนี้ใครอยากกินปลาหมึกสดๆนะฮะแล้วก็คุณภาพดีสะอาดนะครับมาที่นี้ได้เลยนะครับเขาติดราคาบอกหมดเลยครับสิบบาทสิบห้าบาทสามสิบบาทยี่สิบบาทราคาไม่แพงเลยโอเคนะครับขอบคุณมากนะฮะเดี๋ยวมาดูร้านต่อไปคราวนี้ <laughs> อันนี้เป็นร้านที่เพิ่งเปิดใหม่แน่นอนเพิ่งเห็นใช่ไหมฮะเปิดมานานเปิดมากี่วันแล้วครับเอางี้ดีกว่า
หนึ่งเดือนละค่ะ
หนึ่งเดือนเหรอครับเป็นแฟรนไชส์ป่ะครับวันเนี้ย
ใช่ค่ะมันเป็นแฟรนไชส์
โอเคแล้วตอนนี้คือมีโปรโมชั่นอะไรไหมเดี๋ยวช่วยกันโปรโมทนิดนึงไหนๆก็เปิดแล้ว
ก็ก็คือว่าถ้าเกิดว่ามาชุดใหญ่อย่างเงี้ยเราจะชุดว้าวเราฟรีโค้กให้ค่ะ
อ๋อมีฟรีโค้กนะฮะนี่ทุกท่านครับเขาหมักอะไรแบบน่าทานมากนะฮะสำหรับคนที่ชอบกินเนื้อสเต็กนะครับชื่อว่าร้านสเต็กพรีเมียมนะฮะคำว่าพรีเมียมหมายความว่าแบบว่าเกรดดีๆร้านเขาจะเป็นแบบว่าดูเห็นไหมฮะสะอาดตามากเลยนะครับ ราคาไม่แพงด้วยเดี๋ยวมาดูเมนูกันดีกว่าฮะราคาอยู่ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับเดี๋ยวรบกวนพี่หยิบเมนูให้ผมดูหน่อย หยิบเมนูให้ดูหน่อยครับ อ่าเรามาดูเมนูกันฮะทุกคนครับ
ชุดว้าว
นี่เลยถ้าเกิดเป็นชุดวาวนะฮะก็จะราคาอยู่ที่ประมาณ คือครบหมดเลยเอาเป็นว่าสั่งทีเดียวครบเลยนะฮะแถมเป๊ปซี่ขวดใหญ่ด้วยนะครับผม นี่เลยนะครับอยู่ตรงนี้เลย ทางจะถึงบ้านโป่งอินสนุกเกอร์นะฮะ ก็คือโซนเดียวกันหมดเลยครับคุณมาทีเดียวนะฮะจากนั้นสเต็กของเขาเนี่ยจะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณสี่สิบห้าบาท ทุกคนครับคือตรงนี้มันดีอยู่อย่างหนึ่งตรงที่ว่ามันไม่แออัดนะครับเวลาขับรถมาคือมีที่จอดรถโล่งๆสบายๆแล้วคือเดินทีเดียวครบเลยฮะ มีตั้งแต่ข้าวแกงแล้วมาจบสุดท้ายที่เลิศมากคือเป็นลอดช่องนะฮะเต้าถึงเผือกนะครับขอบคุณมากนะครับร้านสเต็กนะครับฝากร้านสเต็กร้านนี้ด้วยอีกร้านหนึ่งนะครับเพิ่งเปิดสวัสดีฮะนี่คือร้านเต้าถึงนะฮะร้านนี้มีให้เลือกเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ อันนี้นะฮะก็จะเป็น โอ้โห เสียงมอเตอร์ไซค์ดังเข้ามาในหูฟังเลยนะฮะ นี่ฮะอันนี้ก็สังเกตดูว่านะครับทับทิมกรอบของเขาจะเป็นสีแบบแนวแนวแนวพาสเทลสวยๆนะฮะไม่ใส่สีสันเยอะมากใช่ไหมครับอ่ะต้องขายตรงนี้มานานยังฮะตอนแรกขายอยู่ตรงไหนฮะ
ตอนแรกขายอยู่ที่โต้รุ่งหนองโพค่ะ ก็เลยมาลองตลาดที่นี่อยู่ประมาณหกเดือนแล้วค่ะ
หกเดือนแล้วนะครับฝากร้านด้วยนะครับตอนนี้เท่ากับว่าพี่เขามาช่วยขายอยู่ที่บ้านโป่งนะครับนี่นะฮะร้านสริมทับทิมกรอบลอดช่องเผือกรวมมิตรเต้าทึงมีหมดเลยนะครับราคาอยู่ที่เริ่มต้นเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบบาทค่ะ
ยี่สิบบาทเองเหรอ ทุกท่านยี่สิบบาทยังมีอยู่นะฮะที่บ้านโป่งนะครับผม
ทำเองทุกอย่างด้วยนะ
ทำเองทุกอย่างด้วยเขาบอกนะฮะ ดังนั้นเนี่ยสังเกตดูว่าสลิมของเขาเนี่ยจะเป็นสีสันที่แบบเบาๆ เราจะเจอสีสันที่แบบว่าเข้มๆใช่ไหมฮะ นี่เลย อันนี้ก็เป็นทับทิมกรอบ เอาจริงสวยนะ ผมชอบจังเลยอยากดูสีสัน อันนี้ก็จะเป็นบัวลอย หืมน่าทานมากเลยนะฮะ อันนี้เป็นบัวลอยนะฮะ ทุกคนครับยังไงก็ฝากอีกหนึ่งที่นะครับ เป็น Street Food นะครับที่ค่อนข้างจะแบบน่าสนับสนุนมากเลยนะครับ เพราะว่าเป็นดินแดนบ้านโป่งของเราฮะ ตอนนี้เราอยู่บริเวณหน้าโรงแรมบ้านโป่งอินครับยังไงก็ตามนะฮะอยากให้ทุกท่านนะครับ ไม่ต้องไปไหนเลยอยู่บ้านโป่งของเรานะครับ บ้านโป่งของเราเนี่ยเป็นเมืองที่อาหารอร่อย แล้วก็อาหารถูกที่สุดแล้วนะครับ ทุกๆคนเนี่ย ส่วนใหญ่เป็นคนบ้านโป่งหมดนะครับ ดังนั้นเศรษฐกิจจะไหลเวียนอยู่ที่บ้านโป่งเท่านั้นนะครับ เราจะได้แบบว่าช่วยกันสนับสนุนชาวบ้านโป่งนะครับ แล้วก็ อย่าลืมนะฮะว่าทุกอย่างนะฮะทุกคนช่วยกันนะครับ ให้บ้านโป่งของพวกเรานะครับ ได้มีเป็นที่ที่ให้ทุกคนบอกบอกว่าบ้านโป่งเราเป็นเมืองที่มีความสุขมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการอยู่แล้วก็อาหารต่างๆ ทุกอย่างเลยนะครับ ผมวันนี้นะฮะก็เป็นที่ที่ผมแนะนำอีกหนึ่งที่นะครับ อยากให้ทุกคนลองมากันนะครับ ยังไงก็ฝากหนึ่งที่นะครับ อยู่ตรงหน้าโรงแรมบ้านโป่งอินนั่นเองครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายฮะ